หากอาการปวดต่างๆมาทำให้เรารู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจแล้ว จะทำอะไรก็คงติดขัดไปหมด เพราะมัวแต่พะวงอาการเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้ทางโรงพยาบาลรามาธิบดี จึงได้จัดกิจกรรมสามปวดขึ้น เพื่อให้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องและรักษาอาการปวดเหล่านี้ครับ โดยครั้งนี้คลินิกสามปวดได้จัดการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการฉีดยารักษาอาการปวดหลัง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดี มีผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายครั้งนี้กันแน่นขนาด ซึ่งโดยส่วนมากมักจะเป็นผู้สูงอายุ เพราะถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะพบอาการปวดหลังได้มากกว่าช่วงอายุอื่นๆ แต่ไม่ใช่คนที่อายุน้อยจะไม่เสี่ยงต่ออาการปวดเหล่านี้ หากเป็นคนที่ต้องยกของหนักๆ ก้มๆเงยๆเป็นประจำ หรือแม้แต่การนั่งทำงานนานๆ ก็เข้าข่ายเป็นกลุ่มเสี่ยงของอาการปวดหลังด้วยเช่นกันครับ
อาการปวดหลังโดย ใช้วิธีการรักษาด้วยการฉีดยาบริเวณเหนือเยื่อหุ้มไขสันหลังเป็นหลัก จริงๆแล้วเนี่ยช่วงอายุของอาการปวดหลังเนี่ยมันกว้างไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ป่วยสูงอายุอย่างเดียว แต่เราพบว่า ในปัจจุบันเนี่ยคนสูงอายุเราเทคโนโลยีเราดี ผู้สูงอายุเราเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าผู้สูงอายุมีอาการปวดหลังเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดหลังเราพบได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเลย โดยเฉพาะในวัยทำงานครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการปวดเนี่ย นำเลยเกือบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ถัดลงมาแล้วก็จะเป็นเรื่องของแขนขาขาอ่อนแรง แล้วก็มีอาการชา คำคำว่าชาที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงมีลักษณะของเป็นเหน็บ นะครับ ตาม ที่เส้นประสาทมันไปเลี้ยง บริเวณขา
นอกจากนี้อาการปวดหลังในสาเหตุที่พบบ่อยส่วนมากจะเป็นในเรื่องของกระดูกสันหลังและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน หรือแม้แต่หมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาท ที่สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดอาการปวดหลังที่พบบ่อยมากที่สุด ส่วนอาการปวดหลังที่ไม่ใช่สาเหตุหลักที่พบ บางครั้งก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่บอกถึงโรคต่างๆได้ด้วย จะมีอะไรบ้าง และต้องทำอย่างไร ไปฟังคุณหมอพูดให้ฟังกันดีกว่าครับ
หนึ่งในสี่ของอาการปวดหลังเนี่ยเราต้องระวังว่ามันมาจากอวัยวะในช่องท้อง คนไข้มาด้วยเรื่องปวดหลัง แต่จริงๆแล้วคนไข้เป็นไส้ติ่งอักเสบ คนไข้มาด้วยอาการปวดหลังแต่จริงๆแล้วคนไข้เป็นนิ่วในไต เป็นนิ่วในท่อไตเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปรักษาอาการปวดหลังไปรักษาโดยการกินยาแก้อาการปวดหลังการกินยาคลายกล้ามเนื้อมันก็ไม่หายปวด ดีไม่ดีคนไข้อาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นมันต้องให้แพทย์ วินิจฉัยนะครับ อาการปวดหลังเนี่ย ดูแล้วเราจะพบได้บ่อยมาก อย่ามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าคิดว่าเป็นการรักษาด้วยการกินยาที่บ้านหรือพักผ่อนที่บ้านแล้วดีขึ้นนะครับ เอ่อ เราควรจะมาพบแพทย์ แล้วก็การรักษาที่ตรงสาเหตุก็จะสามารถทำให้อาการปวดหลังเนี่ยมันหายไปได้อย่างถาวร
ได้ยินคุณหมอพูดแบบนี้แล้วใครที่มีอาการเหมือนที่คุณหมอว่ามาทั้งหมดก็อย่านิ่งนอนใจ เพราะถ้าอาการยังไม่รุนแรงเป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นของอาการ ถ้าได้เข้ารับการตรวจจากแพทย์ก็จะเป็นการดีที่สุด เพื่อรักษาให้ถูกจุดอาการปวดหลังที่คอยกวนใจก็จะหายได้อย่างถาวรนั่นเองครับ บัณฑิตประทุมตะรามาชาแนล รายงาน